สบายดี
สบายดี
เอฟ ซี ทุกคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้าปะลุง
อ่าสบายดีเด้อแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย
มีอย่างคือหัว
อืม
อืม
หัวแล้วบอกพร้อมกันกับลูก
เออ
ปกติก็คือจับให้เงียบเงียบนะ
เออ
<laughs>
อันนี้เพิ่นอารมณ์ดีแบบนี้เพิ่นเว่าให้
เออ เออ
อืม
นั่นบ่แม่บ่รู้
นั่นนั่น มันมีเพิ่นอารมณ์ดีลงลงอารมณ์ดี ลูกจับกล้องให้แล้วเบ้าพร้อม
อืม
เออแม่น้อยมากินน้ำนะ
อืมอีแม่เราก็สิมาแกงหน่อไม้มื้อนี้
เราสิมาอยู่บ่
จักน้ำเล่าเลย
แกงไม้ซุ่มมามามาเดี๋ยวจะโทรหาเรา
อืม
อืม
โอ้ เครื่องแกงเขาบ่เอาเลยกระตุนเขาบ่มัก เขาเลือกเอาแบบนี้ได้
มีเรื่องสิเว้าให้ฟัง
เรื่องอย่างอีก
อืม
แล้วก่อนเนาะอืมอ๋อ
เรื่องดีหรือบ่ดีเดี๋ยวนี้
เรื่องดีอยู่ดีอยู่
โอ้เรื่องดีเลยสิพัง เรื่องบ่ดีบ่ต้องเล่าเด้อ
<laughs>
อยากพัง
ดีเรื่องดีมีเรื่องเลวร้ายหยังมากมายดอก
เออ
อืม
เรื่องบ่ดีเลยบ่พัง
ยังบ่ได้จักทีโอ้
เอ้ยฮักกะเฮ็ดคลิปนี่ พี่น้องเอ้ยสวยเฮ็ดได้ได้ซะแต่ละมื้อนะ
อืม
คุบน้ำลูกกับพ่อคุบโอน
อ้าวกระบนน้ำลูกแล้วก็เฮ็ดหันเฮ็ดนี่มันสวย
อันนี้ไผว่าว่าบ่ยากอย่าเว้าเด้อลูกน้อยยากอันนี้
ยากแล้วจังว่า
ถ้ามันฮู้ก็ได้ได้ใครแน่อ้นมันยามมันบ่ฮู้เด้มันมียามมันบ่ฮู้อยู่ได
เออ
เออ
มียามมันบ่ฮู้วะ
ให้อ้ายมันเอามันก็บ่ไปมันจะให้เฮานี่เอามันอุ้มมันน่ะ
มันก็สิทั้งที่โทพ่อโทแม่เนาะ อันนี้เอื้อยทั้งเฮ็ดคลิปทั้งเฮ็ดเวียกเฮือน ทั้งเอาลูกนี่
ถ้าเรียกว่าผัวเขาส่วนเฮาได้ได
เออเอื้อยผัวเอื้อยบริสุทธิ์ได้ เห็นบอกมันเอาหน่อยเดียวมันก็ ให้นางลุงไปเผาแหน่โลด มันเป็นตาศูนย์คือหยัง
อย่าจมอย่าจมเรื่องอันน่ะ
จมแล้วนะลำไรหยังนะไปกินข้าวเฮือนเขานะ
จมเรื่องผัวตัวเองบ่
อืม จมแค่กลางบ้านนะเว้ย
อืม
แล้วก็โอ้ยกูเมื่อยเด้ว่ะ เออเมื่อยกูสิได้หนีไปไกลๆว่ะ
มึงอย่าว่าผัว เฮ็ดเวียกเมื่อยๆที่มาผัวเรายังสวนได้อ้นเลย
แม่แม่แม่มันสิมาหาหลักของกินอีกแล้วนะ
อืมบ่ได้
เออแมวนี่แหละปีกประตูจานหนึ่งคน
โซ่แล้วได้มาโกโก้โซ่แล้ว
เอาเป็นยังไงนะ
จักบ่กินข้าวเบิดมื้อปะตะวานนี่พู
เอาไปหาหมอแม่คนมาเอามาทำมาสองโตแล้วมันโซ่เขาจะไปซักยาไปอะนะ
ฮะเด้ ย่างจนบ่ออกห้อยแหละย่างจนเซจังซี่แหละ อืมมาดิ
เออมัน ลำไส้เกี่ยวกับลำไส้มันกินอาหาร
ข้าวต้มใส่ป้านะเออต้มก็ได้
เออมันเกี่ยวกับลำไส้บางทีอาจจะกล้าไปปักใส่
มื้อนี้บ่กินข้าวก็เลยบ่ต้มให้ อันนั้นยังเต็มอยู่กินเลย
เอาไปหาหมอเราไปกับเฮานี่เฮาสิอุ้มเจ้าครับ
มันเศร้าบ่เลยโอนไปหาหมออ่ะ
ไปซักยาโลดมาเฮาได้สมาดำสองโตดิจ้ะ
ไปซากยามันตายตื่มปะจ๊ะ
มาดำสองโตอ่ะมันสิตายก็ตายหมาเฮาก็นึกว่ามันสิตายสิตายไปซักยามันยังเศร้า มันตายน้ำรถตำมันจะซื้อไรหมาเฮาอ่ะ
เออเออ เออไปก็ไปกินแกงมาใหม่แล้วก่อนนี่
เออ
แม่ แม่เห็นแมวอีกตัวหนึ่งบ่มันเหลือแต่สองตัวนี่
บอมอยู่แถวนี้แหละ
สะพอบอกโกโก้มันป่วยแมวสีเหลืองจึงได้มา
อืม
อืม
สะพอสะพอเพื่อนเฮาเขตมาดำใต้นะแมวก็โยญาโยญา
อืม อืม
ปลาทูปิ้งไว้ให้ลูกกันบ่ได้กิน
ป่วยตะวันนี่คุณ
หมาเฮาน่ะป่วยได้สองสามมื้อโอ้ยกะสิได้พังแล้วว่ะผัวว่าไปซักยาในอีต้นมัน
ถ้าป่วยในนี่บ่เกินดอกบ่เกินอีกมื้ออื่นได้พัง
อืม
มากำลังตุ้ยกำลังพีเนาะ
อืมตุ้ยมากำลังงามแล้วนี่เราเออบ่อยากเรียกมัน
มาบ่งามเนี่ย
แกงทำไมบักละลายมากินน้ำกัน มาพี่ลูกมาพี่อีหล่าคำแพงมาพี่
นำมาใกล้ๆสิ
อืม
อืม
เออโทรหาแม่น้อยก่อน
นั่นแหละมันมัวได้ลูก
อืม
เห็นมันแจ้งเออเป็นมือกล้องนะมันขาวโพดนะลูกปั๊บใหม่ อืม นี่ยังมันพอดีกับหมอแนวนั้นแหละลูก ใส่น้ำยานางโอ้เหี่ยวเบิด น้ำยานางน้อยโพดเนี่ยนะโอ้ชูสองทงก็ดี อ่าอันนี้น้ำข้าวเบื่อจ้า
นะโอ้บ่ใส่นะผักกระเนีย
โอ้ ผักขายิบเดียวหนึ่งอ้น
โอ้ยนิดเดียว เลขรู้ไม่เท่าน้อยแล้วว่า
อ่าพี่น้องเอ้ยมาเด้อแกงหน่อไม้นะจ๊ะ
รถเก๋งเรา
เรียบร้อย แกงหน่อไม้เฮา ผักคะอันนั้นน้อยหนึ่ง อันนี้ผักขะแยะปนกันเลยมันน้อย
วันลงเที่ยงแล้วบ่ สองโมงอะไรเนี่ย
ปอดปอด
มาเด้
หน่อไม้ในเฮือนนี่แหละว่าอ้น
อคุณเจ้า แม่น
ก็โตได้กินเนาะ ยามแลงก็ยังได้กินมาเด้อ เอฟ ซี มาทุกผู้ทุกคน
จักหน่อยเตะจักหน่อยเตะแล้วอ้น
ทางใกล้ละไกล
ช่วงอีมอนมาก็บ่ได้ซื้อ มีแต่เอาหน่อไม้ในเฮือน
บ่ เออ
โอ้ยังเหลือเหลืออีก เหลือกะ ผัวตัวมากกับตัวกระตักมือให้ผัวตัวนั้น แม่นะบ่ไป
สบายดีพี่น้องมาจุกุจุคนมามามา
มันยับไตยับหนึ่งยังอยู่
นั่งสิ
อืม อืมนี่จะได้ มันกว้างแล้วมันเห็นเบิด
อืม
อืม
ซอยน้องคนละถ้วยเด้อเด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นจะได้ อืม ไม่ได้รับเชิญมาเลยเด้อ มันหมักแต่แกงไหมนี่ แมงวันนี่เนาะ
แม่นล่ะ
อืมเสียดายเด้อ ยังปอกไปชั่วโมง
จังน้อยก็ได้ขายได้ในอ้อยจ้ะเนี่ย
ฮะ
เขาจะปั่นน้ำอ้อยขายได้ เราจะไปถามเขา
ไม่ได้แก่อ้น
ไม่นะมา
อ้นไม่ได้แก่
อ้อยมันถึกน้ำ
ฮะ
อ้อยนะผัดอ้อยไปถึกน้ำได้อ้อยนะ มันเลยคือบุแก เห็นบ่สวนอ้อยแห้งแล้ง มันเลยคือแก
ถ้าลำมันก็คือเขียวๆอยู่ มันแดง
เอา อ้อยมันถึกน้ำแล้ววะเลือกเคี้ยวเลย
อย่างมารอบที่สองให้มาอ้นเลยแล้วก็ลบคืน
อ้าวบ่วงอยู่นี่ก็มี บ่วง
นางลบมาอีกรอบที่สามเลยมันลบคืนอีกแต่มันก็
เขาใส่แล้วมานั่งพี่อันน่ะเพราะว่าเขาไม่ได้กินข้าวกับมัน เรากินใกล้ข้าว เอาใช่ไหม
เป็นหยังคือบ่อยากเข้าอยากน้ำ
อืม ต้องไปหาหมอได้นั่งอย่างนี้ไงวะ
ดีแต่เมียบ่ให้กินเลยก็เป็นเป็นแบบนี้เลย
กินใกล้ข้าว เอออ้นมานั่งพี่เออ
เมียกินบอกจมบ่บอก
บ่อยไหม
ก็เลยบ่อยากเข้าอยากน้ำ
หูและก็บ่เอิ้นนะ
เออมากินบ่
อืม
บ่แม่น
เวลากูเฮ็ดแต่มันบ่มากินอ้น
บ่เคยเอิ้นนะ
แล้วยามกินข้าวกูก็กินรสกูบ่เอิ้นอีกน้ำลาย กับข้าวกูกินแต่กับลูกกูแล้วก็จบ มันยังหากินเองเลย
ไปซื้อแนวแซ่บมันก็กินคนเดียวเลย
อืม ให้หัวตัวกินน้ำ
อืมมึงมีอยู่บ่เป็นสบะ
งาม งามเจ็ดกับเขา
ไปเบิด
ฮะ
พูนไปเผาเพื่อนผู้สาววันผู้พี่น้องเลย ทำเพิ่นไปร่มผู้สาวแต่ละมือ ผู้มือ
อืม
ผู้ทาวันนั่นแหละผู้สาวอ่ะ
สองโมงสามโมงมา
ไปไปทางมาคุณ
สมพอดี
และเก้าโมงเอาโคตรโคตร
ขับมาเลยรีบโดดอยู่พุ่นเพราะที่อยากมึงเป็นมึงมึงอยากแต่งง่ายมึงแต่งง่ายให้กินบ่อ้น กูมาบ่เฮ็ดกับข้าวแรงกูมื้อนี้ เฮ็ดได้แต่กูมื้อ เจ้าอยากเฮ็ดกับข้าวแรงเฮ็ดเป็นผ้าคงผ้าขาวกินพร้อมลูกพร้อมผัว มันพุงเผาแงนอยู่แต่กูมื้อ
ข้าวผัดพัวเขาได้จุ่มโอน เจ้าผัดจุ่มให้ผัวเขาผัดพัวเขาจุ่ม คันได้ไปแหละ มันมีทางสิหาทางมาว่าซั่น ข่อยนี่บ่ได้แล้วข่อยนั่งนี่ ข่อยต้องมาหาลูกหาเมียก่อนนะเจ้านี่มีทางว่ะสิมาหาลูกหาผัวก่อน
แม่งความมันเหรอ
ว่ามาต้องมาเบิ่งว่า คันว่าข่อยเอาลูกข่อยนี่กินข้าวแล้วบ่ข่อยบ่ยากลูกบ่ ตอนนอกตอนนมลูกนี่ล้างแล้วบ่ต้องต้องมามาแล้วก็ไปไหม ผัวเขาว่าแนวนี้นะ ข่อยได้ยังหูหาหาหลีกมาโลดว่ะผัวว่า เออเจ้านี่มันจมเนาะเขามาสังเกตผัวเขาจมเลยคน อ้าวยามกินก็กินแล้วเขาว่า กินมันคือสิอยากมาจังมันบอกเขาว่า คันเบียร์บ่หมดบ่
อันนี้คือกันนะ คันท่อมบ่เบิดหมอแล้วมันบ่ได้ลุกละ มันสิเบิดจังไดกะมันสิเบิดต้มถ่าแล้วนะ เห็นได้มันสิเบิดอ้น
อืม
ซื้อซื้อซื้อทางนี้ ต้มถ่าแล้ว
อืม มันก็แบบ ว่า
อ่ะกลัวความจริง ฉันสิเบิดหรอเออของเมื่อกันเด้อฉันชื่อ เขากินน้ำให้ลูกหาเมียก่อน
พอแล้วพอแล้วเนาะบ่มีเนาะ
บ่แม่ไม่จะเอาอีกบ่ไม่เท่าน้อย ไอ้บ่เท่าวันต้มอีก เกินนะเอ้ยมันถูกมือลายมันเกิน อันนี้ก็บดเอิญได้นี่แกงมาใหม่เขามากินเอง
ประมอนเพิ่นบ่มาเนาะมื้อนี้
คันบ่หิวอีนี้บ่เข้ามาแล้วยามเมียถ่ายคลิปมาพี่น้อง แสดงว่ามันนี่หิว
เราบ่อยากข้าวอยากน้ำมาเว้าค่ะ
อยากยังสดใสสดใสอยู่
คน คนจ่อย บ่คือคนอ้วนนะ คนอ้วนนี่ฮอดโมงกินแล้วยังบ่ได้กินเลยเส้นทดๆเด้อพี่น้องเอ้ย
โอ้ย คำบ่เฮ็ดคลิปแน่ บ่มีเล็กน้อยแน่โอ้ซาดเอาเรื่องขอเช็ดกับเขา อืมบ่เฮ็ดแท้ๆนอนอยู่ อยากกินยังหากินเองอยู่เด้อ บ่เฮ็ดก็ยังรู้ บ่เฮ็ดก็ยังคิด แม่นบ่
ตัวหัวแน่นะ แนมหน้าเมียมันหัว
เมื่อคืนกูหอบผ้าห่มมาให้เพิ่นนอนนอกเตียง
บ่เฮ็ดนะเฮา
เข้าในเลยเสย
ต้องเฮ็ดบ่เฮ็ดให้ลูกเฮาความความกินบักบ่น่ะ
อืม มันเข้าในเลยเสยกูบอกไปว่าเทือน อืมบัดกูสิซื้อโสมาของไว้
แรกก็ยาว มีวีซ่า
อืม
<laughs>
กูสิโสซื้อโสมาของ
ตลอกไว้
วีซ่า
อืม
หมดเลยติโอน
หลอกไปเลย
ต้องเข้าข้างในก่อน
อืม เขามันเอาพลอยเด้เกาะอืมอันนั้นเด้
บ่
เกาะก่อนตกลงมันเป็นโป่งเนาะ อืม กูจะเห็ดไม้เหือนกูจะเอาเล็กอันนี้ออกก่อขึ้นบ้านเนี่ย
จ้างไปเลย
อืม มึงเลยเห็ด
เอามาเงิน
อืม
เสร็จหายเลย
เออ กูสิจ้างนะมึงเนี่ย เวลามึงจะเข้าห้องเข้าห้องกูปุ๊บมึงก็ต้องเสียเงินให้กูจบ
โอเค
เตรียมหาเงินรถเจ้าไอ้เนาะ
อืมเอามันยังกูก็จ้างมันเด้ ไม่ได้ป่ะ
อืมแม่น
เวลาเข้าห้องกูมึงก็ต้องจ่ายเงิน เสื้อผ้ามึงนะกูสักให้มึงนะมึงจ่ายเงินกูโลด
อืมก่อน
กับเขาเนี่ยกูเห็นมึงสแต็กจ่ายเงินกู
ติดหนี้สิใช้ว่ะ <laughs> น่าวะ
มันป่ะ เอาแบบนั้น มึงก็จ้างกูกูก็จ้างมึงตอบจบ มื้อนี้เฮ้ยอยากกินลาบเออเอาเงินมา ขาเห็ดต่างหากแล้วขาซื้อต่างหากไปเกี่ยวกันไหม แผบกระซักให้ ซื้อเองพร้อมแผบกะ อืมเสื้อผ้าซักให้ เอาบ่เอาแบบนั้น เอานั้นตกลงรถ
อืม
อืม นับแต่มือนี่บ่
อืม
เออกูสิค้นออกเครื่องมือนี่อันทางปั่นนะมือนี้แหละ
บ่บ่เอาหยอกนะพี่น้อง
อืม เอาค้นออกลีแหละ จน
แบบแล้วแล้วพาเนาะ
จน จนกลัวมึงจะมีเงินซื้อผงซักผ้ามาให้กูกับขาแห้งปั่นตาก
อืม อิ่มแล้ว
อิ่มอืมโอ้ยอิ่มไปแล้ว
พี่เรียกว่า
จบคลิปไปดีแล้วคลิปนี้
อืม
คลิปนี้คลิปจ่มผัวเด้อพี่น้อง
จมเพิ่นสิจม อืม ไปแหละพี่น้องเพิ่นสิจม